ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ยูซ่า ห้าเจ็ด นะครับผม แล้วในวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการติดตั้ง Custom ROM บนมือถือจริงๆเลยนะครับผม คือพอดีที่ทำคลิปนี้ขึ้นมา ผมต้องการจะเปลี่ยน ROM พอดีไง และต้องการจะทำคลิปรีวิวจำพวก ROM ที่ใช้กับพวกมือถืออะไรแบบนี้ เผื่อมีคนสงสัยว่าวิธีลงมาลงยังไงนะครับผม ก่อนอื่นอ่ะสิ่งที่ทุกคนต้องมีเลยอ่ะทุกคนต้องมีตัวของ TWRP ติดตั้งไว้ก่อนนะครับผม ตัวของ TWRP เนี่ยที่เป็น Recovery Mode นะไม่ใช่แอปพลิเคชันนะครับผมขอย้ำนะครับผมเป็นโหมดที่มาแทน Recovery Mode ของเครื่องนะครับไม่ใช่เป็นแอปพลิเคชัน โดยเมื่อเราเข้ามาในตัวของ TWRP แล้วว่าหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้นะครับผมอย่างแรกเลยที่เราต้องทำคือการ wipe นะครับผมคือการล้าง สิ่งที่เราจะต้องล้างออกไปนะผมก็จะมีตัวนี้นะครับผมแล้วก็ Cache แล้วก็ System Vendor Data ประมาณนี้นะครับผม Internal Storage ไม่ต้องไปล้างนะครับผมเพราะว่าเราเก็บไฟล์ ROM ไว้ในนั้น ถ้าเราล้างไปเราก็จะไม่มีไฟล์ ROM ไว้สำหรับการติดตั้งนะครับผม ที่ผมจะติดตั้งมีอยู่สองอย่างคือตัว ROM กับตัวของ Magisk นะครับผมคือจะลอง root ดูด้วยแหละเพราะว่าเครื่องนี้ยังไม่เคย root นะฮะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันที่การติดตั้งกันดีกว่านะครับผมมันจะมีเมนูติดตั้งอยู่ตรงด้านบนตรงนี้เมนู install ก็กดเข้าไปนะครับผมแล้วก็เลือกไปที่ดาวน์โหลดเพราะว่าไฟล์ ROM ส่วนใหญ่ที่เราดาวน์โหลดมามันจะอยู่ในนี้ถูกต้องใช่ปะ ก็หาไฟล์ ROM ที่เราดาวน์โหลดมานะครับผมก็เป็นตัวนี้นะของผมอะ Corvus นะฮะ ติดตั้งไปนะครับผม โอเคติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผมเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปติดตั้งตัวของ root กันดีกว่านะครับผมกดกลับมาแล้วก็ติดตั้งตัวของ Magisk นะฮะ เหมือนจะ Mount System ไม่ได้นะครับผมกลับมาหน้าแรกก่อนนะฮะถ้ามันขึ้นแบบเมื่อกี้เนี่ยให้เข้าไปที่เมาส์แล้วก็ติ๊กตัวนี้ออกนะครับผมเนี่ยติ๊กตรงนี้ออกสองอันนี้ออก แล้วกดเข้าไปที่ install ใหม่แล้วก็ติดตั้ง Magisk ใหม่นะฮะ โอเคได้แล้วนะครับผม เหมือนจะต้องใช้รหัสเดิมนะครับผม โอเค ก็มาหน้า setup ประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นว่าคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะผมเกี่ยวกับตัว ROM ตัวนี้ ยังไงผมก็ต้องขอให้เพื่อนๆฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับ ก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไป จะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ บาย สวัสดีครับ